สวัสดีครับ ผม free lotto สังคมแห่งการแบ่งปัน เปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุน วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆลงทุนในหวยยี่กี เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับ ผมเคยพูดกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าเลข 0 กับเลข 5 มันมีความสำคัญและมันมีอะไรอีกเยอะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นชุดเลขกลุ่มเลขของพี่น้องให้เราตามด้วยเลข 0 ผมจะพาเพื่อนๆดูรายละเอียดแล้วก็เทคนิคการเล่นทั้ง 4 เว็บนะครับ คือเว็บ Lotto VIP เว็บ Marvin เว็บหวยฟ้า แล้วก็เว็บเจษฎาเบ็ด ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เลขของพี่น้องมา มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ จากการสังเกตแล้วก็ดูสถิติย้อนหลังหลายๆเว็บ สิ่งที่พบก็คือเราจะพบว่าเมื่อไหร่ก็ช่างนะ ถ้ามีเลขพี่น้องมาให้เราตามด้วยเลข 0 เหมือนเดิมครับ ก็ต้องเตรียมเงินไว้ทบนะ ใครจะเล่นวิ่งบนรูดล่างหรือจะรูดล่างรูดบนเลยก็ได้ด้วยเลข 0 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า เว็บแรกที่เราจะทดลองนะครับ จะเป็นเว็บของ Marvin วันที่ 24 คือวันนี้เลยนะ ที่กำลังนั่งอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยเราจะเจอแล้วนะครับ เลขพี่น้องก็คือ 67 นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นพอเจอเลข 67 เสร็จนะครับ เป็นสัญญาณ ว่าเราต้องตามด้วยเลข 0 นะครับ รอบถัดมาเราก็ตามด้วยเลข 0 เลยนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็น 70 07 อันนี้ก็ 50 จะเห็นได้ว่าเข้าทั้งบนและล่างนะ โอเคครับ ผ่านไป ทีนี้ไปหาเลขพี่น้องเจออีกแล้วครับ 34 34 นี่คือเลขพี่น้องเนาะเนี่ยดูนะครับ 34 คือเลขพี่น้อง ก็เริ่มล่าด้วย 0 ครับ รอบแรกไม่ถูกนะครับ รอบที่ 2 ที่ล่าอีกไม่ถูกนะครับ รอบที่ 3 มีไหมเลข 0 ไม่ถูกนะครับ ไปดูรอบที่ 4 อันนี้ได้นะครับ คือเข้า 60 เนี่ยนะตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันใช้ได้เนาะ อันนี้คือในเว็บ Marvin เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะครับ เมื่อกี้ 60 ไล่ไปอีกครับ หาพี่น้อง 5558 หาพี่น้องนะครับ หาไปเรื่อยๆครับเจอพี่น้องค่อยเล่นเจอแล้วครับคือ34เลขพี่น้อง เจอแล้วนะตรงนี้คือพี่น้องทีนี้เราจะเริ่มเล่นครับ ก็ล่าศูนย์ ถ้าใครวิ่งบนรูดล่างรอบนี้ก็ถูกนะเพราะว่าเลขศูนย์มาแล้วแต่ถ้าใครใช้รูดบนกับรูดล่างก็ ตอนนี้จนถึงรอบ18ก็ยังไม่มานะครับสำหรับเว็บมาวินก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเว็บนี้ ผมก็พยายามจะหา ชุด ตัวเลขหรือวิธีการที่มันสามารถเล่นได้หลายๆเว็บเนาะเพราะว่า เพื่อนๆบางคนก็บอกว่าเล่นเว็บนี้เหมือนมันโดน เอเย่นดักทางอยู่เหมือนกำลังจับตามองเราอยู่ไม่ว่าจะลงอะไรก็ผิด ซึ่งก็ได้แนะนำวิธีการเล่นแบบหลายชั่วโมงไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้ให้ไป ไล่ดูนะครับ แต่วิธีนี้การล่า ด้วยถ้าเลขพี่น้องมาเราให้ตามด้วยศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเล่นกับ ได้หลายเว็บนะแต่ถามว่าถูก 100% ไหมมันก็ไม่ใช่แต่สัก 80% เนี่ยก็ถือว่า เป็นไปได้ มาดูเว็บ7นะครับแต่ขอ refresh มาดูที่เว็บ7นะครับผมวันที่24คือวันนี้ หลักการของเราคือหาพี่น้องให้เจอนะครับ พี่น้อง75ไม่ใช่50 8 6 4 7เจอแล้วนะครับเลขพี่น้องคือ01นะครับเราเจอ keyword พี่น้องแล้ว01นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่านี่คือเลขพี่น้อง01ก็ไปนั่งไล่ดูครับเราจะล่าศูนย์เนาะมาดูครับ รอบแรกถ้าใครเล่นวิ่งบนด้วยก็ถือว่าถูกนะ วิ่งบนรูดล่างหรือถ้าใครรูดล่างรูดบนก็ ต้องรอมาถึงรอบนี้นะครับก็คือเข้า00เลยหรือถ้าใครทำวิ่งบนรูดล่างก็ถือว่าเด้งเลยนะครับ โอเคเนาะรอบที่1ผ่านไป ถือว่าชนะ ไปหาเลขพี่น้องอีกครับทีนี้ เลขพี่น้อง เจอนะครับก็คือ90คือเลขพี่น้องเจอแล้วนี่ keyword อยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็เริ่มล่าเลข0ครับ ล่ารอบแรกก็ถูกเลยนะก็คือ01มา ถูกแล้วก็หยุดครับ พอไว้เท่านั้นละ ต่อไปดูไปอีกนะครับ เมื่อกี้01อยู่ตรงนี้เนาะทีนี้ไล่ไปครับหาเลขพี่น้อง5163ไม่ใช่ ไล่มานะครับเจอแล้วนะครับ21เลื่อนไปก่อน เจอเลขพี่น้องอยู่ตรงนี้นะครับ21นะ1221นี่คือเลขพี่น้อง ล่าด้วยเลข0ครับ รอบแรกไม่ถูกนะครับล่ารอบแรกไม่ถูกรอบที่2ถูกครับมา05แบบนี้นะครับ โอเค ดูไล่ไปให้จบเลยละกันมาเจอครับพี่น้องอีกคือ65เจอ keyword นะครับตรงนี้คือ65เลขพี่น้องนะ5665นะครับ ล่าเลข0ครับ ล่ารอบแรกไม่ถูกนะครับล่ารอบที่2 76404มาแล้วนะครับ ล่ารอบที่2ถูกพอได้นะครับเพื่อนๆนะถือว่า ไม่ยากนะครับวิธีนี้ก็ใช้เล่นกับหลายๆเว็บได้ เราก็เจอพี่น้องอีกนะครับพี่น้องรอบนี้ก็คือ78นะครับเนี่ยพี่น้อง78ก็ ให้พวกเรานะครับ ก็ลองเล่นดูล่าต่อนะครับรอบ20 21 22ว่ามันจะมาหรือไม่นะครับ น่าสนใจนะครับไม่ยากเกินไป ก็เป็นเทคนิคที่ใช้เล่นโดยไม่ต้องใช้สูตรเนาะ ช่วงนี้กำลังเข้าดีนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าในอนาคตจะยัง ใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมอยู่ไหมนะแต่ว่า โอ้มันก็ใช้เล่นมาเป็นปีแล้วนะครับก็ถือว่ายังเข้าอยู่ยังใช้เล่นได้อยู่นะ หรือถ้ามันมีเลขตัวไหนใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ต่อไปไปดูเว็บถัดไปครับ refresh ให้มันใหม่ๆนิดนึง วันที่24เหมือนเดิมนะอันนี้เป็นของเว็บ หวยนะครับ มาดูรอบแรกหาเลขพี่น้องยังไม่เห็นนะครับ เลขพี่น้องทำไมมาช้าจังเลย เลขพี่น้อง ไม่ค่อยได้เห็นเลขพี่น้อง ผมมองไม่เห็นหรือเปล่ามีใครเห็นบ้างไหมครับ ผมเจออยู่ตรงนี้นะรอบที่15นะครับ รอบที่15เลขพี่น้องคือ4กับ5เนาะทีนี้พอเลขพี่น้องมาเราล่าเลข0ครับเราล่ารอบแรก ถูกเลย ถูกเลยนะครับ ไล่หาเลขพี่น้องต่อเจอแล้วครับเลขพี่น้องอยู่ตรงนี้ keyword ครั้งที่2มาล่าด้วยเลข0ครับ รอบแรกยังไม่เข้านะครับต้องไปรอดูรอบ20 20 21 22 23ต่อไปว่าจะถูกหรือไม่นะครับ โอเค เว็บนี้ก็ ผ่านไปนะครับ ไปดูเว็บ Lotto VIP Lotto VIP หา keyword เหมือนเดิมครับหาเลขพี่น้องให้เจอวันที่24นะครับวันนี้ รอบที่1เจอรอบแรกเลยครับเลขพี่น้องมาแต่เช้าเลย มาปุ๊บก็ล่าด้วยเลข0ครับ ล่าครั้งแรกไม่ได้นะครับครั้งที่2ไม่ได้ ครั้งที่ 3 ได้นะครับคือ 01 เลข 0 มา อย่างนี้ก็น่าจะพอได้นะรูดบนรูดล่างก็ 36 ตัว ตัวเลขแค่ 36 ชุดเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมท่านกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆตลอด เจออีกตัวครับก็คือเลข สัญญาณมาอีกแล้วนะครับคือ0909ก็คือ เลขพี่น้องเจอพี่น้องให้ล่า0ครับ โอ้รอบนี้ยาว ตั้งแต่นี่ ลงมาเลยนะครับ ยังไม่ถูกเลยเนี่ยมาถูกอยู่รอบนี้นะครับ มาถูกอยู่รอบนี้นับดูซิกี่รอบนี่1 2 3 4 5รอบที่6เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับก็มีรอบยาวเหมือนกันแต่ก็อยู่ประมาณนี้เราไม่เกินรอบที่8หรอกนะเท่าที่ดูมา ย้อนหลังมาเป็นปีเท่าที่ผมสังเกตชุดตัวเลขนี้มา ไม่เกินรอบที่8แต่เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่3รอบถึง5รอบนะเฉลี่ยอยู่ในเรทนี้ เลข36ตัว นะเรารูดบนรูดล่างก็ไปคำนวณทุนนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปจะได้นำเสนอวิธีการ เขาเรียกว่าหลักการเดินเงินนะครับว่าเราควรจะทบเท่าไหร่ถูกแล้วเราควรจะเล่น ลดลงมายังไงบ้างเพื่อให้ เราได้กำไรมากที่สุดนะครับเป็นแม็กซิมัมของกำไร ก็ เนี่ยครับก็มีช่วงที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันอย่างที่บอกนะ 80% ในเรื่องวัฏจักรของเลขก็อย่างที่บอกว่าไม่มีสูตรไหนที่ เข้า 100% แต่มันก็เป็นแนวทางให้เราทำเงินได้ดีขึ้นนะครับ มาต่อครับทีนี้ก็มาเจอแล้วครับเลขพี่น้องต่อไปหาเลขพี่น้องอีกครับเมื่อกี้ เจออยู่ใกล้ๆกันเลยก็คือ67นะครับได้ keyword มาละ6กับ7คือเลขพี่น้องนะใครยังไม่ดูว่าเลขพี่น้องอะไรคือยังไง ให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ10กลุ่มเลขที่เซียนหวยและมือใหม่ต้องรู้น่าจะอยู่ในคลิปที่3นะอยู่ใน EP 3นะครับ โอเคมาล่าด้วยเลข0ครับ รอบแรกไม่ผ่านนะรอบที่2มาแล้วครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างอันนี้เด้ง เจ๋งจังเลยนะครับ ไปไล่ดูอีกมี เจอพี่น้องนะครับในรอบถัดไป2 1นะเลขพี่น้องก็ล่าด้วยเลข0ครับ อันนี้ดีมากครับเข้ารอบแรกที่ล่าเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆเรา อย่าไปเล่นทุกรอบนะการเล่นทุกรอบแล้วก็ลงเงินหนักๆนี่ ผมว่ายังไงเอเย่นเขาก็ต้องจับตาเราดูอยู่ละยังไงเขาก็ไม่ยอมขาดทุนหรอกนะเขาก็ต้องมีวิธีการสักอันหนึ่งหรอก มันไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหมครับความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนั่นแหละดังนั้นก็ลองหันมาเล่นวิธีนี้ดูนะครับเลขศูนย์มหัศจรรย์นะครับมหัศจรรย์แห่งเลขศูนย์ ด้วยวิธีนี้ มันก็จะเป็นมีเล่นมีหยุดพักไปเรื่อยๆนะครับทำให้เอเย่นเขางงหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคครับสำหรับเว็บ ฟรีสำหรับเว็บ Lotto VIP นะเดี๋ยวเราลองไปดูเว็บถัดไป มีเว็บอะไรอีกอ่ะหมดแล้วนะครับที่ผมให้ดูมีอยู่4เว็บนะครับคือมาวินเจษดาหวย Lotto VIP เพื่อนๆลองเอาไปเล่นกับเว็บอื่นดูนะหรือเอาไปเล่นกับ หวยชนิดอื่นดูถ้ามันเข้าดียังไงก็มาบอกกล่าวกัน ทางกลุ่ม LINE ได้นะครับเข้าไปตรงมุมบนขวาเลยนะครับมุมบนขวาตรงนี้ จะเป็น Line นะครับลองแอดเข้าไปดูถ้าอยากให้กำลังใจแอดก็กด Subscribe นะครับกดไลค์ให้ด้วยนะหรือจะเข้าไปเล่นลิงก์เผื่ออยากได้ลิงก์มันๆประมาณนั้นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆได้ทันเวลาก่อนใครขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ให้กำลังใจขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย free lotto สังคมแห่งการแบ่งปันเปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุน